สวัสดีค่ะ วันนี้โอจะมารีวิว การใช้งานแม่พิมพ์คีมหนีบ ปั้นดอกตูมกล้วยไม้ฟาแลนอปซิสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการใช้งานใช้อย่างไรนะคะ ง่ายและรวดเร็วมาก แล้วก็เหมือนเพราะว่าเราทำแม่พิมพ์นะคะแม่พิมพ์คีมหนีบนี้เราทำจาก ดอกจริงนะคะ นี่ลายก็อย่างนี้เลยนะคะชัดๆเลย ให้ดูลาย พื้นผิว นี่นะคะ งานก็จะออกมาแบบนี้เลยอันนี้คือ ดอกใหญ่ อันนี้คือเพ้นสีเรียบร้อยนะคะ นี่คือดอกใหญ่ นะคะ นี่ เราจะได้ทั้งลายเขาแล้วก็ได้ทั้งรูปร่างเขาคือ ถอดออกเต็มดอกเลย นะคะนี่คือเพ้นสี มีอยู่ทั้งหมด3ขนาดนะคะ เราทำมาจาก ดอกจริงนะคะแม่พิมพ์ของเรา เนาะ เรา อัดลายมามันก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ มันก็จะได้แนวตั้งลักษณะนี้นะคะแนวตั้งแบบนี้เลยแล้วเราพอมันแห้งสนิทเราก็ค่อยมา งอเขาแบบนี้เห็นไหมคะนี่คือโอมาดัดเขา เรียบร้อย นี่คือลาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้เลย นะคะ นี่ ถ้าเป็นฟาแลน สีขาวที่ดอกบานออกมาแล้วสีขาวดอกตูมก็จะสีเขียวนะคะแต่ถ้าเป็นสีม่วงเขาก็คือดอกตูมเขาจะออกมาเป็นสีม่วงแบบนี้ นะคะ สวัสดีค่ะคุณสุนิสานะคะ เรามาดูกัน นะคะ ก่อนอื่น แว็กทามือ <laughs> แว็กทามือ พร้อมได้กลิ่นหอมแล้วก็ปรับสภาพดินให้ดียิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะทามือก่อน มือ ถนอมมือให้ชุ่มชื้นด้วยนะคะ นี่ทาเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมโฟม ลูก ดอกใหญ่นะคะ เราจะใช้โฟมเข้าช่วย ถ้าไม่ใช้โฟมก็ใช้สำลีทำไมเราถึงใช้ช่วย เพราะว่าจะได้หนึ่งแห้งไวสองประหยัดดิน นั่นเอง <laughs> นะคะมีแค่นั้น แห้งไวแล้วก็ประหยัดดินนะคะ แล้วก็ดินที่ผสมสีเขียวแล้วนะคะ ดินที่ผสมสีเขียวแล้วนะคะ เป็นสีเขียวที่เราใช้ สีเขียวเบอร์7ผสมในเนื้อดินดิบ คือเนื้อดินที่ยังไม่ผสมสีขาวเลยนะคะ เพียงเล็กน้อยก็จะได้เขียวอ่อนๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะทำเขียวอ่อนนะคะ สังเกตได้นะคะว่าเนี่ยมันเป็นดินตัวเดียวกัน เวลาแห้งแล้วมันจะเข้มนะคะ นี่เวลาแห้งแล้วมันจะเข้ม นะคะ มันคือของตัวนี้เนาะนี่แห้งแล้วมันจะเข้มนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้มันแห้งแล้วมันจะเข้มขึ้นนะคะ ตัวนี้คืออีกโทนสีหนึ่งนะคะโอเอามาผสมนะคะอันนี้อ่อนกว่าตัวนี้นะคะ แต่ที่จริงแล้วแห้งแล้วมันจะเป็น สีนี้นะคะ สีนี้นะคะ คือเข้มกว่าระดับหนึ่งอะ มองชัดไหมอะอย่างนี้ชัดกว่าเนาะ อ่ะตัวนี้โอทำไม่สวย นะคะโอก็จะทำใหม่ให้ดูตรงนี้เลย เนาะ มาดูกัน สวัสดีค่ะ คุณน้องมั่งมี สวัสดีค่ะ คุณสวรักษ์ นะคะ เรามาดูกันว่าใช้งานอย่างไรก่อนอื่นก็ล้วงดินออกมา ป้า ดินของเรานะคะ ไม่ต้องถ้ามันติดถุงแก้วไม่ต้องกลัว นะคะ ถุงซิปล็อกไม่ต้องกลัวว่า เอ้ยเสียดาย เราก็ เอาออกมาใช้ได้นะคะ ก็คือมันติดถุงนี้นะ แล้วก็แบบพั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 บให้ดินกับดินเจอกัน มันก็จะติดกัน แล้วเราก็จะออก มันก็จะออกจากถุงแก้วได้ เห็นไหมคะ เถุง ซิปล็อกได้ อย่างเงี้ยนะคะ นี่มันก็จะไม่ติดนะ ดินอันนี้ดินฉลากสีทองนะคะ มันก็ไม่ติดนะ ก็คือสามารถเอาออกมาได้ หมดจดนะคะ นี่ฝั่งนี้นะคะอ่ะมันติดนี่เห็นไหม มันติดถุงใช่ไหมแล้วก็แค่เอามันไปแปะกับ ดินข้างล่างปุ๊บมันก็จะ ติดกันเองกับดินนะคะ เห็นไหมมันก็จะติดคือมันหมาดแล้ว มันก็จะหลุดออกจากถุงอยู่แล้ว เอาทำง่ายเอาโฟมมา ปุ๊บใส่เข้าไป เห็นไหมคะ ดินมันเยอะไปก็ออกหน่อยก็ได้ ออกแต่ตอนนี้แหละ ก็คือ ให้หน้าเนียนๆหน่อยนะคะปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็อย่าลืมก้านลวดนะคะก้านลวดโอใช้เบอร์20นะคะถ้าเบอร์18หลายคนอาจจะดัดไม่ได้อาจจะแข็งไปก็ใส่อย่างนี้เลย ใส่ลงไปแล้วก็บีบ ปึ๊บบีบเลยอย่างเงี้ย ดินส่วนเกินนะคะ มันก็จะแลบออกมา <laughs> ดินส่วนเกินแล้วก็แลบออกมาแล้วก็ออกแค่นั้นแหละ เอาออก ลืมเอา นี่ค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ลืมเอาไอ้เนี่ยมา เตรียม ลวดกันนะคะเอาลวดก่อน ลวดโอจะใช้เบอร์20เนาะจะได้ดัดง่ายๆ18จะแข็งไป นี่เบอร์20นะคะ แล้วก็จะเอามาตัด เส้นหนึ่งเราจะตัดได้ตัดเฉียงๆหน่อยนะ จะได้แทงทะลุโฟม แบบนี้ปึ๊บปึ๊บ3นะคะ ปึ๊บจะได้3นะ ทักทายเข้ามาได้นะคะนี่แล้วก็บีบเข้าเหมือนเดิมแล้วก็ เสียบทะลุเลยที่เราตัดเฉียงๆให้มันแหลมๆนะคะ แทงทะลุปึ๊บเอาให้ประมาณว่ามันโดนโฟมแล้วเข้าไปได้ประมาณครึ่งโฟมนะคะกะเอา แล้วก็ อย่าให้ทะลุแล้วมันจะไม่สวยมันจะโผล่แบบตัวนี้ นี่มันแทงทะลุไงมันจะโผล่ ไม่สวยปึ๊บบีบเสร็จส่วนเกินนี่เห็นไหมมันจะมีส่วนเกินออกมาอีกนะเราเอาลวดแทงเข้าไปมันจะมีส่วนเกินยื่นออกมาอีก ปึ๊บเสร็จ นี่ แม่พิมพ์ของเรามันจะดีตรงที่ว่าเราออกแบบมาให้มันแบบว่าเฉือนหน้าดินไปได้ด้วยอย่างเงี้ย และให้บางมากที่สุด นี่นะคะมันก็จะเหลือเศษนิดๆหน่อยๆเห็นไหมคะอันนี้ แทงทะลุไป นะดึงลงมาหน่อย มันก็จะไม่ค่อยสวยเราก็ต้องเอาใส่ใหม่แล้วก็อย่าแทงทะลุขนาดนี้ <laughs> เอาใส่ใหม่ แทงลึกไปหน่อยไงคะปึ๊บตัดใหม่ ปึ๊บ ออกมา นี่ นะคะเห็นไหมเห็นลายไหมเห็นลายไหม เสร็จแล้วเราก็ เอาละ ปึ๊บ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 เก็บเศษเขาค่ะ เก็บเศษเขานะคะปึ๊บให้เขาเป็นรอยพับอย่างนี้ไปเลยลูบลูบค่อยๆลูบลูบลูบแบบนี้นะคะ ลูบเบาๆ แล้วก็ก้านเขาก็ ปึ๊บลูบลงมา นี่ดินไม่พอเราก็เอาดินมาใส่อีก เพื่อจะได้ทำก้านเขายาวๆออกมาแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็จะให้ลายมันเห็นชัดขึ้น เราก็เห็นไหมคะเป็นร่องตรงนี้ชัดขึ้นเราก็จะใช้ตัวช่วย นี่ตัวช่วยนะคะ กดลงไปเป็นแบบไม้ฟองดองเหมือนใบมีดอะนะคะ แบบนี้ เป็นตัวช่วยแค่นี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วก็หาที่เสียบตาก นั่นเอง นะคะ เนี่ยหาที่เสียบตาก เสียบตากแบบนี้นี่เห็นไหมคะมันก็จะได้ลายแบบนี้เลย นี่ นะคะ เวลาแห้งแล้วมันจะเห็นลายสนิท ชัดๆแบบนี้นะคะเวลาแห้งแล้วตัวนั้นมันยังไม่แห้งมันมองไม่เห็นลายชัดเจน นี่นะคะลายก็จะประมาณนี้เวลาเราเพ้นสีก็จะออกมาประมาณนี้เลย นะคะ นี่ แล้วเวลาแห้งเราก็จะพับลง นี่พับให้เป็น ลักษณะดอกตูมจริงที่เราเสียบไว้ก้านช่อ นะคะเราก็จะพับลง ดินของเราไม่แตกหักค่ะจะเจออากาศหนาวแค่ไหนก็ไม่แตกหัก บางดิน บางยี่ห้อนะคะเจอหน้าหนาวแล้วบวกกับเราเอามาพันขดลวดมาพันกับลวดนะคะเวลาพับงอ จะหักเปาะ นะคะดินตัวนี้โอใช้ดินฉลากสีทองค่ะ สีชมพูก็ทำได้นะคะแต่ว่าถ้าเจออากาศเย็นหน้าหนาวก็ค่อยๆทำนะคะมันงอได้แต่ว่ามันจะพับลงไม่ได้ นี่ตัวนี้นะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันในเมืองไทยเราใช้ได้ นี่ นะคะ แล้วก็พับ ให้ได้แบบว่า รูปทรงเหมือนของจริงเขาก็จะประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็เหมือนกันเราก็จะมาพับลง แล้วก็ดัดเขา นี่นะคะเรียบร้อยเห็นไหม ใครสนใจสั่งซื้อได้นะคะ รอบส่งวันนี้วันศุกร์แล้วอ๋อวันจันทร์นะคะรอบส่งวันจันทร์ รอบส่งวันจันทร์นะคะ สั่งและโอนภายในวันอาทิตย์นะคะ ถึงจะเป็นรอบส่งวันจันทร์ได้ แบบนี้นะคะ คีมหนีบมีทั้งหมด3ไซส์นะคะ3ไซส์ เราขอจัดโปรโมชั่นนะคะ เพียงแค่10ชุด นะคะ10ชุดเท่านั้นนะ ทันคือทันไม่ทันก็คือ ไม่ทัน <laughs> นั่นเองนะคะ เพียงแค่500บาทฟรีค่าส่ง แล้วก็แถมดินปั้นตัวนี้ด้วยมูลค่า160บาท ปกติแล้วเซตนี้600บาท นะคะแต่เราโปรโมชั่น10ชุด นะคะ10ชุด แถมดินปั้น1ก้อน ดินฉลากสีทองดินคุณภาพเกรดพรีเมียมเกรดส่งออก มูลค่าก้อนละ160บาทฟรีส่งฟรีด้วยแถมลดราคาด้วยนะคะ10ชุดเท่านั้น ปิดรับออเดอร์ วันอาทิตย์นี้ ก่อน3 ทุ่ม นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่24ใช่ไหมคะ24 25 26วันที่26 3 ทุ่ม จองโอนก่อน3 ทุ่มวันอาทิตย์นะคะรอบส่งให้วันจันทร์ นะคะขอบคุณมากค่ะโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้มีให้คุณแต่ เป็นโปรโมชั่นก็แล้วจังหวะและโอกาสนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ